ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับแล้ววันนี้ผมก็มาเปิดกล่องส่องแผงกับค่ายน้องใหม่นะฮะเป็นค่ายจีนนะครับมีชื่อว่า AA Model นะครับหรือ AA Model นั่นเองนะฮะก็ตัวนี้เป็นกันพาตัวใหม่ล่าสุดของค่ายนี้นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าค่ายเนี้เขาเคยผลิตอะไรมาก่อนหรือเปล่านะแต่ตัวเนี้ยเขาก๊อปงานของบันไดมาอีกเช่นเคย ก็คือก๊อปตัว Double Zeta นั่นเองเวอร์คาด้วยนะตัวนี้นี่กับรหัส 3301 นะฮะ ก็กล่องก็มาแบบเหมือนของดาบันนะครับยิ่งเกี้ยงไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีแค่สติกเกอร์รหัสติดอยู่เท่านั้นข้างหน้านะครับรูปแบบกล่องเป็นเหมือนของ MJH นะฮะก็คือเปิดฝาออกมาข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกเลยนี่ จริงๆมันมีกระดาษแปะมาอีกแผ่นแหละผมเอาออกไปแล้วนะครับก็เปิดกล่องมานะครับจะเห็นแผงแบบเต็มๆกล่องเลยนะ ก็ถือว่าน่าจะมีแผงมาเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงข้างในกันเลยดีกว่านะฮะ นับก่อนนะครับ นี่เลย1 2 19 20 21 22หมดแล้วนะครับแล้วก็คู่มือ นี้เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง ก็เดี๋ยวก่อนที่ผมจะแกะห่อเนี่ยผมจะให้ดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับนี่คู่มือเป็นเล่มขาวๆไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีแค่3301อยู่ข้างหน้านะครับ เปิดมานะครับหน้าแรกเลย นี่เป็น รายละเอียดแผงนะฮะแต่ถ้าคุณนับแผงตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงกับที่ผมนับเมื่อกี้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมด18แผงนะฮะแต่แผงที่นับได้เนี่ย22แผงอีก4แผงอยู่ไหน อีก4แผงมันอยู่หน้าหลังๆนะ ผมนั่งดูแล้วผมก็งงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ อีก4แผงมาแอบอยู่หน้านี้เป็นหน้าที่ติดดีคอนะครับ สว่างไปไหม จะเห็นไหมเนี่ย พูดง่ายๆว่ามันมีอีก4แผงอ่ะอยู่หน้าที่28ละกันนะครับก็เท่ากับว่าครบ22แผงพอดีนะแล้วตอนที่นับแผงข้างหน้าน่ะคุณก็ไม่ต้องงงนะครับเพราะว่าการนับแผงอันเนี้ยที่แรกผมก็งง ไอ้แผง A อ่ะมันโชว์ สองอันเลยนะแต่มันเขียนคูณ2นะครับเห็นไหม มันจะเขียนคูณ2เอาไว้แต่มันโชว์2อันนะ ไม่ใช่ว่าไปนับ1 2 3 4ไม่ใช่นะครับมันคือ1 2ไปแล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแผง I ตรงนี้ นี่ไหนวะ แผง I ตรงนี้นะครับมันเขียนคูณ2แต่ว่ามันโชว์แล้ว2แผงนะ นะครับก็เท่ากับว่าหน้าเนี้ยคุณจะนับได้ทั้งหมด18แผงด้วยกันนะครับแล้วก็ decal 1อันแล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์1อันนะฮะแล้วก็อีกอันนึงที่ผมงงก็คือ แผง PC นะครับ นี่หน้าตาเรียงรูปเป็นอย่างนี้นะแต่ของจริงมันมาเป็นแผงยาวนะมันหน้าตาไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ ส่วนการประกอบเนี่ยเท่าที่เปิดดูอะนะครับเท่าที่ผมนั่งดู ไปคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็คือเรียกได้ว่าคงก๊อป ของบันไดมาเลยทีเดียวนะฮะไม่ได้มีการเอามาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงเป็นของตัวเองไม่ใช่เลยก๊อปมาเต็มๆแน่นอนนะฮะ เพราะมันคุ้นตาดีนะครับวันนี้ ก็มีทั้งหมด33หน้าด้วยกันนะครับซึ่งมันมีหน้าประกอบเอ้ยไม่ใช่สิ ซึ่งมันมีหน้าที่ติด decal มาอยู่2หน้า ตอนแรกผมก็งงนะทำมาทำไมวะนี่คือหน้าแรกนะ แล้วก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่ง จะเป็นการติด decal อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันต่างกันยังไงนะฮะ เท่าที่ผมนั่งดูเนี่ยมันต่างจุดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นตัวย่อตรงช่วงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวอักษรที่เขียนว่า AG นะครับส่วนอีกหน้าหนึ่งอ่ะที่เดียวกันเลยเขาให้ติด NA มันคือรู้สึกว่ามันจะคือ บริษัทที่พัฒนาหุ่นตัวเนี้ยในซีรีส์อ่ะน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะพวกตัวย่อพวกเนี้ยซึ่งผมเองผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันย่อจากอะไรนะฮะแล้วก็ตัวหนังสือที่ปีกไม่ใช่ที่ปีกดิตัวหนังสือที่ตรง เป็นปีกยานนั่นแหละนะครับตรงเนี้ย ก็สองหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับสองหน้านี้ก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ สองหน้านี้ไม่เหมือนกันมันแตกต่างนิดหน่อยนะครับมันคงให้เราเลือกติดนะครับว่าเราจะติดตัวอะไรเข้าไปนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแผงกันใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปในฉากแล้วกันนะฮะเพื่อให้ดูแผงแบบใกล้ๆแล้วกันนะ ขอย้ายแป๊บนึงก็อย่างแรกนะครับมาดูสติกเกอร์ฟอยล์นะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของตรงตานะครับที่แยกกันมานะมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับมันแยกตาซ้ายตาขวามานะครับแล้วก็ในส่วนที่ติดตรงหัวมั้งน่าใช่นะตรงเนี้ยนะครับชิ้นเล็กๆแล้วก็ชิ้นยาวๆอีก2ชิ้นตรงนี้นะครับสติกเกอร์ฟอยล์1ชิ้นนะฮะแล้วก็ decal นะครับ ก็เป็น decal สไตล์เวอร์คานะให้มาแผ่นน่าจะเป็น A5 เนี่ยขนาดน่าจะประมาณ A5 นะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ A4 นะฮะให้มาค่อนข้างเยอะเลยและตัวนี้ผมคิดว่าผมอาจจะติด decal แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากติดยังไงไม่รู้นะครับตัวนี้ ก็ส่วน decal เนี่ยก็จะเป็น decal น้ำนะครับก็ตัวนี้มีความรู้สึกอยากติด decal ขึ้นมายังไงไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวลองประกอบดูก่อนนะครับถ้าไม่ขี้เกียจจะติดให้ดูนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็มาดูแผงกันต่อเลยนะครับแผงแรกที่จะให้ดูก็คือแผงโครงในนะฮะตรงนี้มีด้วยกัน1 2 3 4 5 แผงด้วยกันนะฮะนี่ดูใกล้ๆนะครับ เป็น ซูมหน่อยซิ กล้องไม่ค่อยซูมเลย นี่นะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะ ว่าพลาสติกของเขาเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะ นะฮะ ถือว่าสีเทาเนี่ยถือว่าหล่อมาได้ค่อนข้างดีนะครับใกล้เคียงกับของแท้เลยอ่ะ ความรู้สึกผมนะฮะ แล้วก็เนื้อสัมผัสที่ผมได้จับเนี่ยมันไม่แข็งแล้วมันก็ไม่นิ่มเกินไปนะฮะ นะครับ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันหล่อมาค่อนข้างดีนะครับก็เป็นสีเทาตรงนี้5แผงด้วยกันนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะผมก็จะขอผ่านไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก๊อปบันไดมา <laughs> แล้วแผงต่อไปนะครับคือแผง PC นี่ ซูมซินี่ ก็เท่าที่จับดูนะฮะก็ไม่ได้ ความรู้สึกมันยังไม่ได้ดีมากนะฮะสำหรับแผง PC ผมว่ามันเหมือนของดาบัน <laughs> นะครับมันยังแข็งๆอยู่ <laughs> มันไม่ค่อยนิ่มให้ตัวเหมือนของบันไดนะฮะ แต่มันก็ไม่แข็งโป๊กนะมันยังพอบีบได้นะมันยังดีกว่าของดาบันรุ่นเก่าๆนะครับที่แบบ PC แข็งโป๊กนะฮะ1แผงนะครับ แล้วก็หน้าตามันไม่เหมือนกับในคู่มือนะฮะนี่ในคู่มือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับไอชิ้นของจริงอ่ะมันจะเอาครึ่งหนึ่งมาต่อข้างล่างนะครับหน้าตาเลยจะออกเป็นอย่างนี้ นะPC 1แผงนะครับแผงต่อไปนะครับ แผง Beam Saber นะครับที่มันค่อนข้างใหญ่กว่าตัว Master Grade ทั่วไปนะฮะ ผมเท่าที่เดาขนาดเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่ากับของ PG Unicorn เลยอันเนี้ยเท่าที่ผมจำได้นะมีขนาดยาวมากเกินมือผมไปอีกนะฮะให้มาคู่นึงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ทำไม Beam Saber มันใหญ่จังนะฮะแต่ตอนประกอบเราค่อยมาดูกันนะครับว่ามันทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ แล้วแผงต่อไปนะครับคือแผงสีเงินนะครับหรือแผงสีบรอนซ์นั่นเองเป็นแผงชุบนะนี่ชุบแบบเงาๆมานะครับนี่ ก็เท่าที่นั่งดูนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าแผงนี้ยังชุบมาได้ไม่สวยพอนะฮะผมมีความรู้สึกว่าเนื้อมันยังไม่เนียนอ่ะ มันเหมือนเวลาเราทำสีแล้วพื้นชิ้นงานเราไม่สะอาดอะประมาณนั้นอะแต่มันก็ไม่ถึงกับสากนะฮะแค่มันดูไม่เนียนตาเท่านั้นเอง นะครับหนึ่งแผงด้วยกันนะฮะนี่หนึ่งแผงถ้วน วิ่งกันไปหนึ่งแผงนะครับแล้วแผงต่อไปนะครับแผงสีน้ำเงินนี่ นะฮะเป็นสีน้ำเงินที่ไม่ได้แก่มากนะครับออกไปทางฟ้านิดๆนะฮะอมฟ้านิดๆหนึ่งแผงให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ผมว่าเนื้อพลาสติกเขาทำมาได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับคำว่าขันน่ะ ใช้คำว่าพลาสติกขันไม่ได้นะตัวนี้นะ ถือว่าทำมาโอเคเลยนะครับ นี่อีกหนึ่งแผงนะฮะ แล้วก็แผงต่อไปก็เป็นแผงสีกรมท่าละกันนะนี่สีกรมท่า2แผงด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่าพลาสติกเขายังไม่เรียบเนียนเท่าที่ควรนะฮะยังเห็นเป็นชั้นเป็นรอยอยู่นะครับ คือมันเป็น เป็นลาย ไม่ใช่สิมันเป็นการ ผสมที่ คือมันเป็นการผสมพลาสติกที่ไม่ค่อยเข้ากันดีอ่ะมันจะเกิดเป็นชั้นแบบนี้เห็นไหม ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมันมีหลายชิ้นนะครับยิ่งชิ้นขนาดใหญ่เราจะยิ่งเห็นง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก็ถ้าเราไม่ได้ส่องกับแสงเนี่ยเราก็แทบมองไม่เห็นเลยเห็นไหม มันก็จัดว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ กับงานน้องใหม่หัดก๊อปนะ ก็เป็นแผงสีกรมท่าอีก2แผงนะครับตรงนี้ และแผงต่อไปที่จะให้ดูนะครับก็คือแผงสีแดงนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าแผงเนี้ย มันคือแผง F1 กับ F2 ติดกันนะฮะแต่มันเสือกทำ F2 มาครึ่งเดียว นะฮะอีกแผงหนึ่งซึ่งมันคือแผงเดียวกับอันนี้เห็นไหม <laughs> ทำไมมันไม่ทำ F2 มาติดกันคู่แบบนี้วะแล้วให้ F1 อ่ะแยกออกมาเป็นชิ้นเดียวแบบเนี้ย <laughs> งงไหมมันทำทำไมวะ นะฮะ นี้เรามาดูแผงสีแดงกันใกล้ๆนะ นี่ นะครับจะเห็นได้ว่าสีแดงอ่ะมันไม่ใช่สีแดงสดนะครับมันเป็นสีแดงที่เขาเรียกอะไรนะ แดงซีดๆอ่ะ แดงออกไปทางหม่นๆนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่แดงสดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเนี้ยสีแดงมันเป็นสไตล์นี้หรอนะฮะ เห็นไหม มันจะออกแบบว่ามันไม่สดอ่ะมันไม่ใช่แดงกุหลาบขนาดนั้นนะฮะก็นี่เลยสีแดง2แผงด้วยกันนะครับ แล้วแผงต่อไปนะครับเป็นแผงสีขาวนะฮะมีมาด้วยกัน5แผงนะครับจะเป็นแผงใหญ่2แผงแล้วก็แผงย่อยๆอีก3แผงตรงนี้นะครับก็เท่าที่ผมนั่งดูนะฮะมันจะมีนักบินนะครับมาให้ นี่เป็นท่ายืนนะฮะเป็นท่ายืน หนึ่งคนนะฮะส่วนท่านั่งอ่ะผมไม่เห็นมีนะผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันมีหรือเปล่านะครับ ก็แผงสีขาวนี่จะบอกว่ามันขาวชนิดได้ว่าขาวแบบขาวจั๊วไปเลยนะครับแต่ ถ้าเราได้ดูชิ้นใหญ่ๆนะฮะเดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆโอ้โหมันก็สว่างเกินเนาะมันดูยากจัง คือจะบอกว่าแผงสีขาวชิ้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าส่องกับแสงอ่ะให้แสงสะท้อนลงมานะครับมันก็จะเห็นเหมือนชิ้นสีกรมท่านะที่มันไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเอามือลูบอะเราไม่รู้สึกนะฮะแต่ถ้าเรามองกับแสงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชั้นพลาสติกเนี่ยเขายังผสมเข้ากันไม่ดีนะฮะแต่ก็มันก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ก็ถือว่าดูได้นะครับ นี่ นะฮะสีขาวอีกด้วยกัน5แผงนะครับตรงนี้ ก็แผงต่อไปนะครับแผง multicolor นะฮะนี่ มันมีชิ้นหลุดมาด้วยว่าชิ้นหนึ่งเฮ้ย หลุดมาแล้วเนี่ย <laughs> มันหลุดมาจากตรงนี้นะครับมันหลุดมาจากตรงนี้1ชิ้นนะฮะอ่ะดูแผงก่อนแล้วกันนะครับก็แผง2แผงเนี่ยมันจะมี4เฉดนะครับเห็นไหมเอ่ย มันจะมีสีเทานะครับสีเทาอยู่แถบนี้นะครับสีกรมท่านะฮะแล้วก็สีน้ำเงินข้างบนนะครับแล้วก็สีแดงด้านข้างนี้นะครับซึ่งแดงก็ยังเป็นแดงเหมือนแผงสีแดงเลยนะฮะเป็นแดงที่ไม่สดนะฮะเป็นแดงอ่อนๆนะฮะ แล้วก็สีเทานะครับสีเทาก็เหมือนสีโครงแล้วก็สีกรมท่าแล้วก็สีน้ำเงิน นะครับนี่ ให้มาด้วยกัน2แผงนะครับตรงนี้ แหมชิ้นหลุดมาทำไงดีวะเนี่ย แล้วก็แผง multicolor อีก2แผงสุดท้ายนะครับนี่ ก็จะมีแผงสีน้ำเงินนะครับมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับสีน้ำเงินแล้วก็เป็นแผงใสนะครับเป็นแผงใสอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็สีขาวแล้วก็สีเหลือง ตามนี้เลย ให้ดูกันใกล้ๆนะครับว่าเนื้อพลาสติกโอ้ย ให้ดูกันใกล้ๆนะครับว่าเนื้อพลาสติกมันเป็นยังไงนะฮะ ก็เท่าที่นั่งดูทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้างครับส่วนผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าพลาสติกของค่ายเนี้ย มันมีการหล่อที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับและก็คล้ายคลึงกับลายผลิตของดาบันมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นบริษัทลูกที่แบบแยกมาหรือเปล่าหรือ สาขาย่อยหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เท่าที่ดูเนื้อพลาสติกเนี่ย สีสันอะไรก็โอเคอยู่นะฮะแต่คือเรียกว่าการผสมพลาสติกเนี่ยนะฮะก็ยังถือว่าอยู่ในระดับงานจีนนะครับก็คือยังไม่เรียบนะฮะยังเห็นเป็นชั้นเป็นขั้นอยู่นะฮะ แต่ก็อยู่ในระดับที่ไม่น่าเกลียดนะยังอยู่ในระดับที่ไม่น่าเกลียดถ้าซื้อมาทำสีก็จบนะฮะมันก็จะไม่เห็นรอยพวกนี้นะครับ ก็แผงทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน22แผงตรงนี้ผมคิดว่าผมใช้เวลาต่อไม่นานนะฮะก็น่าจะเสร็จภายในวัน2วันนี้นะครับเอาเป็นยังไงบ้างครับกับแผงที่ผมให้ดูไปทั้งหมดนะครับว่ามันสวยแค่ไหนก็อยู่ที่ทางเพื่อนๆพิจารณากันเองแล้วกันนะครับผมก็พยายามถ่ายให้มันเห็นชัดที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ตอนนี้นะ ส่วนเรื่องการต่อยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันนะครับว่ามันต่อง่ายต่อยากมีปัญหาเยอะแค่ไหนนะครับสำหรับค่ายน้องใหม่ค่ายนี้นะก็ก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องGunplamanด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ